ขอทีละ 20-30 ล้านเลยนะ อันนี้ถ้าคิดตามตรรกะการลงทุนแล้ว เปอร์เซ็นต์ที่จะได้ค่อนข้างเป็นศูนย์ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีวันอังคารสีชมพู <laughs> ก็อย่างว่านะ คนแก่มักใส่เสื้อสีตามวัน เอ้ย ใส่สีเสื้อตามวันนะ ไม่งั้นเดี๋ยวหลงเดี๋ยวลืมจำไม่ได้ว่าวันไหนเป็นวันไหน นะ วันเนี้ยผมก็อยากจะมาถามพี่น้องว่า เคยได้ยินประโยคนี้กันบ้างไหม ประโยคที่ว่าชีวิตเราต้องอยู่ได้ด้วยความหวัง นะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง และผมเองก็ไม่เถียงนะว่า การมีความหวังนั้นมันดีต่อใจยังไง ความหวังเป็นคำสั้นๆ ที่มีความหมายและมีบทบาทอย่างมากในการใช้ชีวิตของทุกๆคน บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า ความหวังนั้นมีบทบาทต่อการดำรงชีวิตของเราอย่างไรบ้าง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะ วันนี้ผมขอมาแนววิชาการซะหน่อย คิดเสียว่าเรามาเลคเชอร์กันก่อนแล้วกัน คลิปที่แล้วผมอาจจะเล่นมุกเลียราดไปหน่อย อย่างว่านะ มันคือสันดาน เอ้ย ไม่ใช่ มันคือตัวตนของผม <laughs> ก็มีบ้างแล้วนะ นิดนิดหน่อยหน่อย <laughs> มา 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 เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ <coughs> หลายคนมีชีวิตอยู่ได้ เพราะมีความฝันอันยิ่งใหญ่เป็นเป้าหมาย แต่ก็มีอีกหลายๆคนที่ไม่มีความฝันเป็นจุดหมาย แต่ก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ เพราะมีความหวัง หากพิจารณาความหมายระหว่างความฝันกับความหวัง มันมีเส้นบางๆกั้นอยู่นะ สองคำนี้มีบางมุมที่คล้ายคลึงกันในแง่ที่ว่า ทั้งความฝันและความหวังต่างก็เป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน กล่าวคือ ความหวังเป็นส่วนหนึ่งของความฝัน และในขณะเดียวกันที่ความฝันก็เป็นเป้าหมายของความหวังยังไงล่ะ ถ้าหากเป็นความฝัน เราอาจจะรู้สึกว่ามันมีระยะไกลพอสมควร กว่าเราจะไปถึงฝัน มันช่างยากเย็นเสียในกระไร ในขณะที่ความหวังเรามักจะให้ความรู้สึกว่ามันใกล้ตัวเราเหมือนเราจะเอื้อมถึงอย่างนั้นแหละ จะเห็นได้ว่าความหวังเป็นความรู้สึกที่มีความใกล้ชิดกับจิตใจของเราค่อนข้างมาก ฉะนั้นหากเราใช้ชีวิตอย่างคนที่มีความหวังอยู่เสมอ ก็จะช่วยให้เรามีแรงจูงใจ หรือแรงกระตุ้น ช่วยให้เรารู้สึกมีชีวิตชีวา หรือมีเรื่องให้ลุ้นอยู่ตลอดเวลา ซึ่งจะทำให้เราตื่นตัวและมีเรี่ยวแรงในการใช้ชีวิตมากขึ้น แม่วันนี้ดูมีหลักการยังไงก็ไม่รู้ ดูมีสาระไว้เฮ้ย <laughs> เข้าเรื่องดีกว่า เฮ้ยเรื่องของความหวัง ดังตัวอย่างง่ายๆนะครับที่จะเห็นกันค่อนข้างบ่อยก็คือในทุกๆเดือนเดือนละ2 ครั้งเราจะตั้งความหวังเอาไว้มากหวังแบบจริงจังและตั้งใจสุดๆเลยนะ ในวันที่1ของเดือนหรือวันที่16ของเดือนก่อนจะถึงวันดังกล่าวเราจะตั้งใจสุดๆดันด้นออกเดินทางไปสอดแสวงหาสิ่งที่มาไม่ว่าแหล่งนั้นจะใกล้แสนใกล้เอ้ย ไม่ว่าแห่งนั้นจะไกลแสนไกลสักเพียงใด กำลังใจจากความหวังจะผลักดันให้เรามีพลังเดินทางสู่จุดหมายได้ ขอให้มีคนบอกขอให้มีคนแนะนำเถอะว่าตรงนั้นโคตรแม่นตรงนี้โคตรปังก็จะนั่งรถไปหาในทันที <laughs> ทั้งเตรียมแป้งไปโรยเอานิ้วไปถูเอาผ้าสามสีไปผูกหรือเอาผลหมากรากไม้พร้อมน้ำแดงไปถวายเพื่อให้ได้มาสัก2 ตัว 3 ตัวก็ยังดีไม่ใช่แมวนะเว้ยเฮ้ยแล้วก็ไม่ใช่หมาด้วย ที่ไปหากันน่ะ <laughs> แต่มันคือตัวเลขทางคณิตศาสตร์ยังไงล่ะ <laughs> จินตคณิตนะเว้ยเฮ้ย <laughs> นี่จะบอกอะไรให้บางคนนะก็ลงทุนครั้งละ100 200เป็นค่าแป้งค่าผ้าผ้าสามสี ก็จะมาบนบานศาลกล่าวขอทีละ20-30 ล้านเลยนะอันนี้ถ้าคิดตามตรรกะการลงทุนแล้วเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ค่อนข้างเป็นศูนย์ไม่คุ้มทุนที่จะให้พร แต่กระนั้นนะเราก็มีความหวังกับสิ่งที่เราหวังบ้างแล้ววะ <laughs> ความหวังที่ว่านั้นก็คือหวังที่จะถูกหวยรวยเบอร์ยังไงล่ะ แม้ว่าจะเป็นความหวังเล็กๆน้อยๆแต่เราก็จะเล่นใหญ่เสมอ <laughs> เล่นจนหมดตัวก็มีเฮ้ยอันนี้เขาเรียกว่าหวังเกินตัวไปนะเฮ้ย เกินไปเกินไป และทั้งหมดทั้งมวลมันก็คือความหวังอย่างหนึ่งมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะเพราะความหวังต่างๆมันทำให้หัวใจเรามีพลังก้าวต่อไปความหวังเป็นเสมือนการต่อลมหายใจให้ชีวิตเราในยามที่เราเหน็ดเหนื่อยอ่อนล้าและช่วยโอบกอดเราในยามที่เราทุกข์ยากแสนเข็ญและชั่วโมงนี้เองจะหวังไปพึ่งลุงก็คงไม่ได้สินะ <laughs> ก็ต้องฝากความหวังไว้ที่โคนไม้กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวบ้างไม่เหี่ยวบ้างนะตามศรัทธา เพื่อเป็นแรงใจให้กันต่อไป ชีวิตกับความหวังมันก็อย่างนี้แหละนะ ผมเชื่อว่าบางคนก็ทำอย่างที่ผมกล่าวมาข้างต้นนี่แหละ อย่างไรก็ดีก็อย่าให้ความหวังของเรามาบดบังตาจนเห็นผิดเป็นชอบก่อนแล้วกันจนบางทีอาจจะถลำลึกเกินไปเกินจะถอนทุนเอ้ยไม่ใช่เกินจะถอนตัวก็ได้นะครับอันนี้ผมเป็นห่วงจริงๆเฮ้ย จากที่ผมได้กล่าวมาก็จะเห็นได้ว่าการใช้ชีวิตของทุกๆคนต้องมีความหวังอยู่ตลอด หากว่าเราไม่มีความหวัง เราอาจจะไม่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขก็เป็นไปได้นะ เพราะความหวังเปรียบเสมือนสิ่งที่มาต่อลมหายใจของเราทำให้เรามีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป หากเรารู้จักความหวังอย่างสร้างสรรค์อย่างมีสติ หวังอย่างมีกำลังใจเราก็จะดำเนินชีวิตไปได้อย่างไม่หมดแรงง่ายๆ อันนี้แหละที่ผมอยากจะสื่อให้ทุกคนได้ฟังได้รับรู้กัน แม้ว่าความคาดหวังอาจทำให้เราผิดหวังได้ตลอดเวลา แต่เราก็ไม่ควรหยุดหวังไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เพราะการมีชีวิตอยู่อย่างมีความหวังนั้นจะช่วยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมีโอกาสเป็นไปได้ งวดนี้ไม่ได้ งวดหน้าค่อยว่ากันสิวะ <laughs> หยอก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 ไม่เอานะ อย่าไปเล่นมันเลยอบายมุขนะ มาเข้าเรื่องของเราดีกว่า จริงๆแล้วเราสามารถเป็นได้ทั้งผู้หวังและผู้ให้ความหวังนะ และก่อนที่เราจะให้ความหวังกับใคร เราต้องมั่นใจก่อนว่า เราจะทำให้คนที่หวังสมหวังได้ดังที่ตั้งใจหวัง เพราะความหวังของแต่ละคนมันสำคัญและยิ่งใหญ่ไม่เท่ากัน จงอย่าได้ทำลายความหวังของใครเขา เพราะเขาอาจจะเสียใจกว่าที่เราคิดก็ได้นะ อยากจะเตือนเอาไว้ <laughs> และเมื่อใดที่เราเป็นผู้หวัง เราก็จงอย่าหวังจนเกินตัว หรือเรียกว่าการคาดหวัง และเมื่อใดที่เราคาดหวัง เราก็จะยืนอยู่ใกล้ความผิดหวังเสมอ ดังคำกล่าวที่ไม่รู้ว่าใครเอามากล่าวไว้ว่า ถ้าเราไม่คาดหวัง เราก็จะไม่ผิดหวัง เพราะมันเป็นจริงตามนั้นครับพี่น้อง <laughs> จริงตามนั้นครับพี่น้อง <laughs> แต่งวดหน้าก็ขอหวังหน่อยนะ งวดหน้าค่อยว่ากันใหม่ <laughs> ไปแบบพอดีพอดีนะ <laughs>